วงเงินดิจิตอล 10,000 บาททำทันทีในปี 2567 ครึ่งปีแรกพี่น้องประชาชนทุกคนคนไทยจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท และค่าแรงขั้นต่ำที่จะทำทันที แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภาคแรงงานอยู่ที่ 600 บาทต่อวัน และเงินเดือนระดับปริญญาตรีค่ะ เดือนละ 25,000 บาทในปี 2570 รวมไปถึงนโยบายต่างๆ ในการพักหนี้ช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันจากทางพรรคเพื่อไทยค่ะ ล่าสุดนะคะ กลุ่มสมัชชาแรงงานแห่งชาติตอนนี้ก็ได้มีการยื่นหนังสือต่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วแล้วค่ะคุณผู้ชมหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็ขอให้ทางรัฐบาลดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ใช้แรงงานอย่างเต็มที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกัน หากคุณผู้ชมท่านไหนเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำเสนอในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็นโยบายเร่งด่วนจากทางพรรคเพื่อไทย ซึ่งหลายคนก็เข้าใจแล้วนะคะ ว่าทางพรรคเพื่อไทยจะมีการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ แล้วก็เป็นรัฐใหญ่ภายในระยะเวลา 6 เดือนในการแจกเงิน 10,000 บาท พี่น้องประชาชน 16 ปีขึ้นไปเป็นคนไทยมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนค่ะ และที่สำคัญไม่มีโทรศัพท์มือถือมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ QR Code ส่วนตัวก็ใช้ได้นะคะคุณผู้ชม ทั้งนี้ค่ะล่าสุดวันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้จากทางพรรคเพื่อไทยด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะ กลุ่มสมัชชาแรงงานแห่งชาติค่ะ ตอนนี้ได้มีการยื่นหนังสือต่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ สสจังหวัดน่านค่ะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ส่วนของกลุ่มสมัชชาแรงงานแห่งชาตินะคะ ฝากความหวังพรรคเพื่อไทยผลักดันการแก้พระราชบัญญัติประกันสังคม ฉบับใหม่นะคะ นโยบายอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงานรวมไปถึงค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทด้วยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็กล่าวว่าในนามของท่านนายกรัฐมนตรีขอขอบคุณพี่น้องสมัชชาแรงงานแห่งชาติและก็เครือข่าย 102 แห่งที่มาแสดงความยินดีพร้อมกับแสดงความห่วงใยขอให้ทางรัฐบาลใหม่นะคะได้เข้ามาดูแลกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานอย่างน้อย 2 ฉบับคือ ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่นะคะแล้วก็ร่างพระราชบัญญัติแรงงานอิสระนอกระบบค่ะซึ่งความกังวลของพี่น้องแรงงานนี้นะคะจะสอดคล้องกับนโยบายของทางพรรคเพื่อไทยที่จะมุ่งมั่นดูแลผู้ใช้แรงงานแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและก็นอกระบบด้วยซึ่งนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะนำข้อห่วงใยดังกล่าวไปดำเนินการนะคะส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในกลุ่มผู้ใช้แรงงานไปในทิศทางเดียวกันและก็สอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาลและขอฝากให้สมัชชาแรงงานแห่งชาติได้ช่วยการเสนอแนะร่วมกันทำงานเพื่อประโยชน์ของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศค่ะเอาละค่ะหลายคนรอคอยนะคะค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่600บาทรวมไปถึงการร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่แล้วก็ร่างพระราชบัญญัติแรงงานอิสระนอกระบบด้วยนะคะรวมไปถึงค่าแรงขั้นต่ำ600บาทแล้วก็ระดับปริญญาตรีเงินเดือนอยู่ที่ 25,000 บาท พรรคเพื่อไทยก็รับหนังสือไว้เรียบร้อยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารจากทางพรรคเพื่อไทยที่นำมาฝากในส่วนของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ